หาคนที่คุณคิดว่าเขาน่าจะคู่กับคุณ เริ่ม
ยากจังเลยอ่ะ
ยากนะ
ภาษายังไงดี
เฮ้ย อาจจะคู่กับพี่โจ๊กก็ได้จะรู้เหรอ
ไม่เราเคยร้องร้านเราเหมือนกัน
อ้าว
พี่รู้สึกว่า
เราคิดว่าเราคู่ใครเดินไปเลยเดินไปเลย
เต้นก็ได้เต้นเลยกันเหรอ
เดินไปเลย เดินไปเลย จับมือคู่ของเราไว้ค่ะ อ่า
จับมือคู่ด้วยเขาบอก
อ่า แต่ไว้แต่ว่าแต่ตัวกันไว้ก็ได้ว่าใครคู่ใคร เออ โอเค
แต่พี่ว่าอาจจะเป็น
ตื่นเต้นใช่ไหม เดี๋ยวขอครูบอกก่อนนะว่ามีกี่คู่ที่ถูก อืม
ไม่ถูกไม่ถูกเลย
ถูกหมดเลย อ่างั้นครูขอเฉลย คู่ที่ถูก คู่ที่หนึ่งก่อน แน่นอนคงจะเป็นคู่ใครไปไม่ได้
มาริวเบน
กระใส กระใส
มาเร็วเบน
กระใสค่ะ อีบอสอุบาทอยู่ดีก็เปล่งเสียงคำว่าเขินออกมา อขอเพลงของกระใสมาเลยค่ะ ไหนลองแซะนี่แซะนี่แซะลองลองด้วยกันนี่ลองด้วยกันนี่
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ ใจ ลงทะเบียนฝากไว้
มองหน้ากันมองหน้ากัน
เก็บรักษา
เอาพอแล้วพอแล้ว
แลกเบอร์โทร โอ้ย
โอเค คราวนี้นะคะโจทย์คือว่า เมื่อครูบอกว่าเป็นเพลงของใครพอเพลงขึ้นมาให้ลองร้องกับคู่ของเรา ลองดูซิว่าครั้งแรก ครั้งแรกของการร้องกับคู่ของเราอ่ะมันเป็นยังไงนะภาษาละครเขามีคำว่า first reading คือการอ่านกันครั้งแรกลองดูซิลองครั้งแรกเคมีมันเป็นแบบไหนเอ๊ะเอาสิ อุ้ยบิวเองก็ตื่นเต้นเอง คู่ที่สองที่
พอลุง
หืม หืม คู่ที่ สอง ที่ทายถูกคือ คิดว่าคู่ไหน
คนหนึ่ง
ริวจิ ริวจิ
น่าจะใช่นะ
ริวจิค่ะ
เร็วจิด้วยนะ ไม่รู้ว่าเร็วจิ
เอามาค่ะ ร้องเร็วร้อง ร้อง มอง มอง เร็ว เร็ว โอ้โห เอายังไงยังไงยังไง โอ้ย โอเค
สร้างงานใหญ่ได้ทำไม
ในสามคู่เนี้ย คิดว่าอยากเปลี่ยนมาครูบอกเลยว่าผิดคู่ ถ้าใครคิดว่าตัวเองถูกก็อยู่ไปใครคิดว่าใครคิดว่าตัวเองถูกก็ดูไป ใครคิดว่าตัวเองผิดก็ย้าย
หรือว่าพี่คู่ หรือพี่คู่กับ
โจ๊กแพรว
โบ๊ท
โจ๊กแพรว พี่กับเบนซ์
ไม่บอกมีคู่หนึ่งอาจจะถูกคู่หนึ่งอีกสองคู่อาจจะผิดหรืออาจจะถูกสองคู่ผิดคู่หนึ่งก็ได้ไม่รู้
เราคู่กันนะ สาย dark สายปีศาจเรือน
พี่ไม่โบสครับครับผมว่า
นั่งก่อนเลยพี่
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยมันก็อยู่แถวนี้
ใครใครคิดว่าใครคู่ใครแม็กคิดว่าคู่ใคร
โบสครับ
คิดว่าแม็กคู่โบ๊ท
อย่าบอกนะว่าโบ๊ทเต้นอ่ะ
ไม่ไม่ดิ
เต้นนะเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคงั้นครูเฉลยอย่างนี้แล้วกันค่ะ
หรือไม่แพลว
แม็กยืนขึ้น
แล้วอ่ะ
แพลว
แพลวหรือเปล่า
เดินไปหาชาวเหนือด้วยกันค่ะ
โอ้
เพลงอะไรเนี่ย
เล่นละครด้วยกัน
ไม่งั้นนะ
เพลงภาษาเหนือด้วยเนี่ย
เธอก็จะมีอีกเพลงหนึ่งกับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่เซ็กซี่มากครูแบบอยากดูมาก เอาล่ะคู่ไหน
ได้เต้นชัวร์เลยอย่างเงี้ย
อะไรนะเขียนว่าอะไรนะ
โป๊มาก โป๊ที่สุดในโลก
โอเค คู่ที่สาม ใครคู่กันให้ยืนขึ้นนะคะครูประกาศคู่ใครให้ยืนขึ้นแล้วก็ส่งสายตากันไปปิ๊งปัง โจทย์คราวนี้เนี่ย เธอจะต้องเป็นหญิงสาวแล้วนะ
อะไรนะ
เธอจะไม่ เธอจะไม่สามารถมา
แล้วผมเป็นผู้หญิง
รันนากับใครอ่ะ
เธอจะไม่สามารถมาบอยได้แล้วนะ และเพลง และเพลงของเธอ คือ เยอะเยอะ
ว้าว
น่ารักอ่ะไปต่อไป จับน้องเต้นรำสิแม่จับน้องเต้นรำ
เราไม่เป็น
เธอหยุดยั้งวันเวลา ให้เราพบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ
เสียงสูงมากอะพี่
หมุนหมุนหมุน มา
โอเค คิดว่าถูกไหมคู่นี้
ถูก
ไม่แล้วว่า
ผมว่าน่าจะเป็น
พี่เขาสองคนคือเหมือนแบบ feel เดียวกันค่ะแล้วเบนซ์กับนี้ก็คือสายนั่นเหมือนกัน
ปีศาจ
สาย devil ใช่ไหมเราเราไปดูซิคะว่าสายปีศาจจะถูกไหม
เออ
ถูกไหม
เอางี้ดีกว่า ให้ฟังเพลงก่อน ให้ฟังเพลงใน ลองฟังเพลงมาก่อนค่ะ
ผมแล้วแหละ
ยืนเลยค่ะยืนเลย คู่นี้แหละค่ะถูกแล้วไป
ได้แน่เลยอ่ะ
โอเค
อ๋ออ๋อ
ดีไหม ถูกต้องค่ะ โอเคแน่นอนค่ะคู่สุดท้ายยืนขึ้นค่ะและ
แล้วผมจะเขินกับพี่โอได้ไหมเนี่ย
อ่ะลองดู เพลงมาค่ะ
แปลไม่ออก
ไหนลองเต้นรำที่ฉันอยากเห็นการเต้นรำของคู่นี้
That you love me 'cause I already know. เดี๋ยว
โอเค อ่ะ มองหน้าคู่ของคุณไว้
โอเคโอเค
เด็กๆมองหน้าจับมือคู่ของเราไว้
สายโชว์
หนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ หนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ อ่ะฟังก่อนเลย จะต้องอยู่ดูแลกันช่วยเหลือกันไม่ใช่ week battle มันคือการช่วยกันเพลงจะเพราะไม่ได้แข่งกัน มันต้องเสริมกันและกัน โอเค ฉะนั้นคนคนนี้คือคนที่เราจะดูแลตลอดไป นะคะตลอดทั้งอาทิตย์นี้จะไปดูแลเพิ่มหลังจากอาทิตย์นี้ก็ว่ากันไปแล้วแต่นะคะแต่สำหรับอะไรกันฉันไม่ได้หมายถึงเธอไม่ต้องมาทำหน้ารับเรื่อง
ดูแลอยู่แล้ว
เราจะต้องดูแลเขาโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานด้วยเป็นพิเศษนะคะ แต่ คุณรู้อะไรไหมอ่ะปล่อยได้ถ้าอยากปล่อยหรือไม่อยากปล่อยก็จับไว้
มันน้อยไปเนาะ
คู่ปะเนี่ยครู
ไม่อยากปล่อยก็จับไว้
ออกเป็นคู่หรือเปล่า
เอ
มีเพลงกลุ่มแน่เลยอ่ะ
อ อย่างที่บอกค่ะพอมันเข้าสู่วีคที่สองความยากมันก็ต้องมากขึ้น
ปีที่สอง
จำ
เทอมสอง
เทอมที่เทอมที่สองขอบคุณมากสำหรับคำนี้นะคะเทอมที่สอง เด็กๆก็คงจะไม่ได้ร้องแค่เพลงเดียวทุกคนจะต้องรับผิดชอบสองเพลงแล้วนะคะในอาทิตย์นี้ คราวนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดเปิดเพลงไล่มา แล้วคุณคิดว่าเป็นของคู่ใครก็จับมือคู่ของเรายืนขึ้นมาเลยนะคะ
สอง
คู่เดิมค่ะ คู่เดิม
คู่เดิมสอง
คู่หนึ่งร้องสองเพลง เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันสองเพลง
ไม่มันผมประสานไม่ค่อยเป็น
เฮ้ยเธอประสานดีจะตาย อ้าวเพลงมาค่ะ
ตอนเดินไม่ค่อยเป็น ผมไม่ใช่แน่ผมไม่เป็น
ไม่ใช่
ร้องเพลงสากลไปแล้ว
โอเค โอเคค่ะคิดว่าเป็นเพลงใครคะของคู่ใคร ยากใช่ไหม
กัดสาย
หรือไม่ก็พี่โจ๊กเกอร์กับเบน
พี่โจ้กับเกิดเบนซ์
เป็นว่ากัสใส
อืมหนู
เพราะว่าโบส
ใสเพลง
ไม่ใช่เฉลย
อ๋อ
กระแส
โจ๊กเกอร์เบนซ์ค่ะ
บอกแล้วไม่เพลงนี้มันเป็นเพลง
ต้องมีแบบ
มันเป็นเพลง
มันมีความโหด
feel มาก
เออมีความโหด
มันเป็น feel แบบ feel
อันนี้เปิดแล้วอ่ะ
อ่ะลองสิ
ไม่เป็นอ่ะ อุ้ยคอรัส
<laughs>
แจ็คกี้เอริสันของพิง
My heart has been broken this day, and we can learn to love again.
โอเค
เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรนะ
โอเคนะคะนี้นะคะ just give me a reason นะคะของ Pink นะคะ
List อะไรวะ Just give me a reason
อ๋อ just give me
just give me a reason นะคะ
give
เอาละค่ะและเพลงต่อไปค่ะ
บททำดีมาก เบื่อไหม ไอ้นี่
เออ
กระใสพี่ว่ากระใส
เออ
ไม่รู้อีกแล้วอ่ะ
อ่าคิดว่ากระใสเหรอ
กระสาย
อ่าโอเคเฉลยยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน ยืนอยู่ก่อน
กระใส
ทันทีที่ครูเฉลยถ้าเพลงเขาขึ้นมาลองร้องส่งให้กันดูนะคะ ใช่ไม่ใช่ก็แค่นั่งลงเออ คู่ที่ร้องเพลงนี้ คือ แม็กซ์แพรวค่ะ ลองสิ
เพลงนี้หลอนมาก ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจึงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ
น้ำตาไหลแล้ว
แต่ฉันจะรับไว้เองอย่างน้อย เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด และเป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันก็ยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ
โอเค
เพลงมันเลิกกัน
เพลงต่อไป คือ
เราปะวะ หรือเปล่าเรา น่าจะชิวๆมั่ง
พี่ว่าน่าจะเป็นคู่เนี้ย ถ้าไม่
หรือเปล่า
โอเคค่ะ
แต่เพลงนี้ร้องไม่ค่อยได้
โอเคค่ะ และเพลงนี้ เป็นของ ถูกคู่แล้วค่ะ ไหนสิ
ร้องให้พี่โอเหรอ
ก็คิดว่าพี่เป็นคนอื่นสิ
คุยเป็นพี่โอนี่แหละ
ก็จะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจยังไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ เธอคงต้อง ไม่ใช่ให้ใครมาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
โอเค ดีค่ะ
ผมดีใจที่ได้คู่พี่โออ่ะเพราะคอรัสเป็น
เนอะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ และเพลงต่อไปคือ คิดว่าใครยืนยืน
ผมว่า
เอาละค่ะ เฉลย และเพลงนี้เป็นของคู่
ยูจิ
อ่ะถ้าของก็ให้ ยืนขึ้นยืนขึ้น
เราไม่เป็นเรา
ไม่สู้เอา
ไม่เป็นยักษ์สูงมากอ่ะ
โอเค โอเค นั่งลงไป
ลุกเลยแล้วกัน
ต่อไปค่ะ
จับมือด้วย
เพลง
ช่วยพลางทลายกำแพงที่มี ใจของเราในวันที่ดี ที่สวยงาม
โอเค โอเคค่ะ เด็กๆ ครบแล้วนะคะ เป็นไงคะ รู้สึกไงกับเพลงและคู่ของเราบ้าง
ชอบครับ
แหม
เพลงก็สิครับ
ค่ะ ห้ามใจด้วยห้ามใจด้วย
เดี๋ยวคอรัสด้วย
นี่เริ่มคิดลายคอรัสแล้วนะคะ อีคู่นักดนตรีนี่นะคะ
ผมจะได้ขยันมากขึ้นด้วยครับ
ครับดีครับ
อยู่กับพี่โอ
อะไรนะ
เฉลี่ยกัน
ขออนุญาตปัสสาวะอีกเลยเชิญเชิญ
ขี้เกียจ
รีบไปรีบมานะ เดี๋ยวครูจะไล่ไปทีละคู่บอกเอ่อการตีความพื้นเอ่อเบื้องต้น
ทีนี้แหละผมได้ซ้อมแล้วพี่
เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อโอเค
เพลงเราดีอ่ะพี่
แน่นอน